สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับคลิปนี้จะมาลงลาวพัฒนานะครับงวดวันจันทร์ที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเป็นชุดสรุปก่อนออกนะครับ งวดแรกของเดือนธันวานะครับสำหรับลาวพัฒนาจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ลงไปให้แล้วล่ะคลิปหนึ่งนะครับ ลงไปให้ตั้งแต่ เป็นคลิปนี้นะครับเป็นคลิปนี้เป็นชุดนี้นะครับ สูตรรูดนะครับรูดสี่ตัวหนึ่ง สอง สาม หกนะครับหนึ่ง สอง สาม หก จับใส่กับแปด เก้า ศูนย์แต่ระวังเจ็ดด้วยนะแต่ระวังเจ็ดด้วย นะครับ นี้ตัวสรุปไปแล้วก็มีหนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์นะครับ เอา สรุปก็คงจะเป็นชุดเดิมนี่แหละนะครับก็จะเป็นหนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ ทีนี้ ตัวสรุปนี้นะครับ อ ขอกันนะครับ จากไทยมานี่หกนะครับ หนึ่ง หก ขอกันหนึ่ง หกอีกหนึ่งตัว นะครับหนึ่ง หกอีกหนึ่งตัว เล็บตัวที่วงเล็บก็คือหนึ่ง เจ็ดอีกหนึ่งตัว นะครับ หนึ่ง เจ็ด หนึ่งตัว คงไม่สอง หก สอง เจ็ดนะครับก็ขอกันแค่นี้นะครับขอกันไว้แค่นี้ ส่วนชุดเต็มมันก็ตามชุดเต็มไปนะครับ หลักสิบวันนี้ของไทยหลักสิบวันไทยก็คือสี่ สี่ สาม ก็เป็นอาจจะแปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สามก็ได้นะครับในชุดนี้ นะในชุดนี้ อันนี้ก็เหมือนกันหนึ่งเป็นหลักหน่วย ของ สองตัวล่างรัฐบาลไทยอาจจะเป็นแปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับในชุดนี้นะ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับ ในชุดนี้นะครับในชุดนี้ ก็จะคงเด่นที่แปด แปด กับเก้า มันก็เด่นทุกตัวเหมือนเดิมนะครับศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ นี่แหละปากกาแดงปากกาแดง อ้าวปากกาแดงไปไหน แปด เก้า ศูนย์ นะครับ แปด เก้า ศูนย์โอ้ไม่ออกเลย ปากกาแดงผมไปไหน ลมพัดไปแล้วหรือเปล่า ลมพัดไปแล้วจริงๆนะครับเอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาตัวนี้มาแทนนะครับ แปด เก้า ศูนย์ แต่ให้กลับทางหน่อยนะครับแต่ให้กลับทางหน่อยอ่ะทีนี้ได้แล้วตัวนี้นะครับ ได้แล้วไปดูหลักร้อยก่อนค่อยมาพูดต่อนะครับ หลักร้อยหลักร้อยนะครับหลักร้อย จะใช้สูตรเดิมนะครับสูตรเดิมสูตรนี้งวดที่ผ่านมามันหลุดนะมันได้หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ไม่มามันมาสี่นะครับแต่ก่อนหน้านี้ แต่ก่อนหน้านี้มันก็มายาวๆอยู่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า งวดมาสี่ ห้างวดอยู่อันนี้ลงจริงนะครับ เพิ่งหลุดไปงวดที่ผ่านมาวันนี้ได้สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ หลักร้อย ได้สอง สาม สี่ ห้า และหกนะครับ เน้นตัวไหน ในชุดหลักร้อยตัวหลักร้อยจะเน้นตัวที่ เป็นเลขสามกับเลขสี่ นะครับสามกับสี่ สามกับสี่ สามกับสี่นะครับเน้นสามกับสี่ เลขไทยเป็นสี่ สามเราเน้น หลักร้อยของลาวพัฒนาไว้สามกับสี่ นะครับก็จะจับใส่นี่แหละนะครับ จับใส่นี่แหละ จับใส่กับสามตัวนี้ สามตัวเด่นนี้ ที่เหลือท่านจับเองนะครับจับให้เป็นตัวอย่าง เฉยๆ นะครับ จับให้เป็นตัวอย่างเฉยๆ จับไปแค่นี้นะครับแต่ว่าควรจะจับแปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสาม แปด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง อืม สาม หกชุด จับไปเป็นตัวอย่างหกชุด สามตัวนะ แต่ตัวกันก็ดีหกหนึ่งนี่ หกหนึ่งน่าสนใจอยู่นะครับหกหนึ่งน่าสนใจอยู่ ออกไทยมานี่ งวดก่อนหน้านี้งวดวันที่ที่ออกสามแปดล่างนะครับเลขไทยมาออกลาวพัฒนาสองแปดออกใกล้ๆกัน ออกใกล้ๆกันนะครับวันนี้ก็อาจจะออกหกหนึ่งแล้วอาจจะเป็นเจ็ดหนึ่งไหม หรือแปดหนึ่ง อยู่แถวๆนี้แหละนะครับอยู่แถวนี้ ระหว่างหกหนึ่งก็จะมีเจ็ดหนึ่งกับห้าหนึ่งแต่ตัวนี้ให้ห้าไม่มี นะครับก็ระวังนี่แหละสองตัวนะครับสองชุดที่เป็นชุดระวัง เป็นพิเศษนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นบนล่างก่อนนะครับ เป็นบนล่างแล้วก็ให้กับตัวด้วยนะครับ ส่วนชุดเต็มมัน ชุดเต็มมันก็อยู่นี้นะครับ ชุดเต็มมันก็อยู่นี้นะครับ ครับก็คงจะ ให้ไว้สั้นๆประมาณนี้นะครับ เป็นชุดสรุปก่อนออกนะครับ เอาชุดเต็มออกมาตัดออกมาตัวเด่นนะครับ ตัดออกมาตัวเด่น ก็มีเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ก็มีตัวกันที่เป็นเลขไทยไว้นะครับหนึ่งหกนะครับ ถ้ากันสาม สี่ได้สาม สี่มีโอกาสไหมสาม สี่ก็ ถ้าดูชุดล่างชุดนี้นะครับ มันก็มีสามมีสี่เป็นหลักสิบได้นะครับ ก็จะเป็นสี่ สามได้หรือสาม สี่ได้นะครับหนึ่ง หกได้ ก็ประมาณนี้แหละนะครับลาวพัฒนานะครับครับก็ วันจันทร์งวดใหม่ของเดือนธันวานะครับ ก็ คงจะให้ไว้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอท่านผู้ชมโชคดีครับ สวัสดีครับ